สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม วันนี้มาตรวจสวนนะครับ หลังจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ จังหวัดตราดฝนตกเยอะมากๆ ตกแทบจะทุกวัน นะครับ แล้วก็แสงแดดค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังดีว่า เอ่อยังพอมีวันเว้นให้ได้มีแสงแดดบ้างให้ใบได้ปรุงอาหารนะครับ ช่วงนี้หลังจากที่เราพ่นกระตุ้นใบหนึ่งไปเรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ใบ ออกมาแล้ว นะเป็นระยะ ใบดาบ เริ่มกลางแล้วนะครับ ก็มีเริ่มกลางบ้างแล้ว ปัญหาที่พบเลยตอนนี้ก็คือ แมลง กัดกินใบนะครับทำลายก็ มีให้เห็นละนะครับมีให้เห็นละ สิ่งที่ต้องดูแลรักษาตอนนี้คือ ต้องฉีดยาป้องกันนะครับก็จะมีแมลงสองกลุ่มด้วยกันเท่าที่เห็นนะครับ ก็กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ ทำลายใบ ที่กำลังกลางนะครับก็คือเพี้ย นะฮะ จะเป็นกลุ่มเพี้ยจักจั่นที่น่ากลัวที่สุดนะครับ แต่ก็ สำหรับสวนเราเนี่ยเพี้ยจักจั่นเนี่ย ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า ฉีดยาสลับกลุ่มอยู่ตลอดนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาแล้วก็ตอนนี้กำลังทำให้ใบไม่สวยก็คือ น่าจะเป็นด้วงปีกแข็งนะซึ่งมาตอนกลางคืน ก็กัด กัดใบเป็นรอยเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็มีการ ถูกกัด นะครับ ใบก็มีการถูกกัดไปบ้าง นะ แต่ก็ยังเหลือใบที่ สวยๆอยู่นะครับ เมื่อคืนนะฮะก็เลยมีการฉีดยาไปนะครับ ล่าสุด ผมใช้ ก่อนหน้านี้ก่อนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยใช้ โอเมโทเอตบวกกับอะเซทามิพริดนะครับ ก็ป้องกันในเรื่องของเพี้ยจักจั่นได้ดีนะ เพราะฉะนั้นเพี้ยจักจั่นที่ ทำให้ใบอ่อนไหม้ ขอบไหม้แล้วก็หลุดร่วงเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเห็นแต่ก็จะเห็นรอยที่ถูกกัดกินนะครับ หลังจากที่พ่น โอเมโทเอตบวกอะเซทามิพริดก็คือกลุ่ม หนึ่ง บี บวกกลุ่มสี่นะครับ เมื่อคืนนะ ก็เลยสลับเป็นกลุ่ม สอง เอ คือฟิโพนิลนะครับ บวกกับฟิโนบูคาบก็คือ หนึ่ง เอ มั้งอ่า หนึ่ง เอ นะครับเป็นกลุ่มคาร์บาเมต ก็ ฟิโพนิลก็ช่วยของแมลงปีกแข็งนะครับ ก็หลังจากพ่นไปแล้ว เมื่อคืนพ่นเสร็จตอนสองทุ่มฝนก็ไปปลอยมาพอดี เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเอาอยู่ไหม นะ ก็ ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่จริงๆเดี๋ยวก็คงต้องพ่นซ้ำนะครับ แต่ดูตอนนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่ถูกทำลายก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ได้ เอ่อ เสียหายจนกระทั่งเราต้องเสียใบไปแต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวใบก็คงกลางมาก็คงมีพื้นที่ให้ สังเคราะห์แสง นะฮะ ก็คงไม่ได้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ แตกเยอะอยู่นะก็ได้ใบ ได้ใบแรกมาค่อนข้างดีนะครับ ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดเต็มสิบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำงานได้ เอ่อปุ๋ยทางดิน <coughs> ในช่วง ตอนทำใบนะครับ เอ่อตอนที่ ใส่พร้อมกับฉีดกระตุ้นใบตอนนั้นใส่ สิบหก เสมอบวก สิบห้าศูนย์ศูนย์ ไปละนะครับ แล้วก็ เมื่อวานนะก็ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มั่งนะครับสลับไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ้าง นะ แล้วก็มีการเสริมแคลเซียมทางดินนะครับผมใส่ ยิปซัมไปรอบนึง นะครับก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยว หลังจากไปนี้ กลางได้หมดปุ๊บก็คงมีการเติมปุ๋ยให้สักอีกรอบนึงนะครับ เติมอีกนิดหน่อยพอนะ <coughs> เพื่อเตรียม ให้อาหารเขาให้มัน ใบโตนิดนึงแล้วก็จะได้ เขียวเข้มไวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอใบกลางให้เยอะหน่อยก่อน นะ วันนี้เพิ่งเติมปุ๋ยอินทรีย์ไป ครับก็ ตอนนี้ต้องตรวจ พี เอช ดินด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมวัด พี เอช ทิ้งไว้ ก็โดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ ห้า ไปปลายนะครับ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า ถึง หก ก็ถือว่า พี เอช ค่อนข้างดี นะครับดุมากนะครับแมลงเนาะอันนี้ต้องหมั่นสังเกตเลย นะครับทิ้งสวนเกิน สองสาม วันไม่ได้เลยใบเสียหมดเลย อ่ะอันนี้เดี๋ยวดู พี เอช ที่ตรวจไว้หน่อย ประมาณหกนิดๆนะครับ หกจุดหนึ่ง ประมาณนั้น ก็ถือว่า พี เอช โอเคนะครับใช้ได้อยู่ <coughs> ถ้า ช่วงนี้ พี เอช มัน ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ก็แนะนำให้ ใส่ปูนปรับ พี เอช กันนิดนึงนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยประโยชน์มันจะน้อยนะครับ ต้องให้ พี เอช อยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ไว้ก็เป็นดีนะครับ จะได้ทำให้ปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ย มันได้ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ใบหนึ่งตอนนี้ มาทั่วแปลงแล้วนะครับ ที่ดูก็คือมาทั่วแปลงแล้ว เป็นระยะใบดาบใบกลาง ใบดาบถึงใบกลาง ก็ต้องดูแลพ่นยากันต่อไปนะครับ เพราะว่า ดุเหลือเกินนะครับดุตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ทำใบเลยปีนี้ทั้งแมลง เพี้ยต่างๆนะครับ จริงๆกะวางแผนไว้ว่าจะพ่นทุกสิบวัน ทีนี้พ่นไปเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันข้ามวันไม่ทันได้สองชั่วโมงเลยนะครับ ประมาณชั่วโมงเดียวด้วยซ้ำฝนก็มาละ เพราะฉะนั้นยาที่พ่นไปก็เลยอยู่ได้แค่สักห้าวันเท่านั้นเอง เต็มที่ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ต้องหมั่นมาเดินสำรวจว่าถ้ามีรอยทำลายก็ต้อง พ่นอีกละแล้วก็สลับกลุ่มเอานะครับ สลับกลุ่มเอา เดี๋ยวคราวหน้ากะว่าอีกสัก อาทิตย์หน้านะครับ ใบก็คงจะกลางเกือบหมดละตอนนั้นผมก็คงจะพ่นยาอีกรอบหนึ่ง นะพ่นยาอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้ วางแผนไว้แล้วครับ เตรียมสลับกลุ่มละ ก็จะไปอะบาเมกติน บวกกับ อ่า อาบานี่กลุ่มหกเนาะ แล้วก็จะบวกกลุ่มสี่ได้อีกตัวหนึ่งที่ดูไว้ตอนนี้คือเดโนทิฟูแลนนะครับ นะก็เตรียมยาไว้แล้วสลับกลุ่มไปเรื่อยๆ เพื่อให้แมลงเราไม่ดื้อยาเนาะ โอเคครับ นี่ก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะ เดี๋ยวใบหนึ่งสมบูรณ์ แล้วก็เพสลาดปุ๊บผมก็จะเก็บแขนงในต้น ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บแขนงในต้นนะครับ แขนงในต้นยังเยอะแยะเลย เดี๋ยวใบใบหนึ่งที่ได้อันนี้เขา <coughs> ออกมาเพสลาด สวยแล้วก็จะเก็บแขนงละเพื่อเตรียมกระตุ้นใบสองต่อไปนะครับอ่ะ อ่ะโอเคครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดตให้ดูสถานการณ์ การทำใบนะครับของจังหวัดตราด นะส่วนอื่นเป็นยังไงกันบ้างก็ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคงั้นก็วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ